Moto X สี่สิบ อาจจะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon แปด Gen สอง ในราคาที่ถูกลงกว่าโทรศัพท์มือถือเรือธงรุ่นอื่นรุ่นเปิดตัวปีหน้า Realme สิบ Pro Plus จ่อเปิดตัวเร็วๆนี้หลังได้รับการผ่านการรองรับ มาพร้อมกับชิปเซ็ตตัวแรงอย่าง Dimensity หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ หน้าจอ AMOLED Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ การชาร์จที่เร็วสูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ รุ่นเข้าไทย สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน ย้อนกลับไปเมื่อช่วงเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทาง Motorola ได้ทำการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟน Moto X สามสิบ ที่ประเทศจีน หรือ Motorola Edge สามสิบ Pro ในเวอร์ชัน Global ล่าสุดก็ได้มีข่าวคราวเกี่ยวกับรุ่นต่อยอดอย่าง Moto X สี่สิบ Series ออกมานะครับ Moto X สี่สิบ ในรหัสโมเดล เอ็กซ์ ที สองสามศูนย์หนึ่ง ห้า ได้ปรากฏฐานข้อมูล สาม สี่ ของประเทศจีน ยืนยันว่าจะมาพร้อมกับระบบการชาร์จที่เร็ว หกสิบแปด วัตต์ เหมือนกับรุ่นก่อนหน้านี้ จากข่าวหลุดออกมาจากนักข่าวหลุดชื่อดังอย่าง Digital Chat Station แหล่งข่าวหลุดในสื่อของ Weibo ได้ออกมาเปิดเผยว่า Moto X สี่สิบ นั้นจะมาพร้อมกับหน้าจอ Full เอช ดี Plus ขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต Snapdragon แปด Gen สอง กล้องความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล ในราคาที่ถูกลงกว่าโทรศัพท์มือถือเรือธงรุ่นอื่น Moto X สี่สิบ นั้นอาจจะเปิดตัวในเวอร์ชัน Global ในชื่อว่า Moto Edge สี่สิบ Pro อย่างไรก็ดี Moto ยังไม่มีการยืนยันนะครับว่าสมาร์ทโฟนรุ่นนี้เนี่ยจะมีการเปิดตัวเป็นทางการในช่วงเวลาใด คิดว่าสักระยะหนึ่งเราคงได้เห็นการเปิดตัวหรือข่าวๆเพิ่มเติมเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้กันอย่างแน่นอนครับ ก่อนหน้านี้เคยมีข่าวคราวนะครับเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือ Realme ที่เตรียมจะเปิดตัวโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ในรุ่นของ Realme สิบ Series ล่าสุดมีข้อมูลเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือใน Realme สิบ Pro Plus หลุดลงมาถูกเปิดเผยออกมานะครับมือถือรุ่นนี้ไม่มีการเปิดตัวแน่นอนว่าภาพประกอบนะครับจะเป็นภาพวิดีโอของรุ่นก่อนหน้านี้แทนนะครับรวมถึงภาพนิ่งที่ขึ้นนะครับ เมื่อไม่นานมานี้นะครับสมาร์ทโฟน Realme รหัสโมเดล อาร์ เอ็ม เอ็กซ์ สามหกแปดหก หรือ Realme สิบ Pro Plus นั้นได้ผ่านการรับรองมาตรฐาน ซี คิว ซี นะครับซึ่งเป็นหนึ่งในกระบวนการขั้นสุดท้ายก่อนที่จะมีการเปิดตัวจริงอย่างแน่นอน ตามรายงานระบุว่ามือถือรุ่นนี้จะมาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์มีระบบการชาร์จที่เร็วนะครับคาดว่าน่าจะอยู่ราวๆประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ ในส่วนของสเปคนั้นเชื่อว่า Realme สิบ Pro Plus นั้นจะมาพร้อมกับหน้าจอแสดงผล AMOLED Full เอช ดี Plus ค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ภายในขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต MediaTek Dimensity หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ ตัวใหม่ล่าสุดทำงานควบคู่กับ RAM หก กิก แล้วก็ แปด กิก รวมถึง สิบสอง กิก ส่วน ROM หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด และ สองร้อย ห้าสิบหก เบื้องต้นคาดการณ์ว่า Realme สิบ Pro Plus นั้นจะมีการนำเข้ามาวางจำหน่ายในประเทศไทยด้วยหลังผ่านการรับรองจากหน่วยงานกสทช.เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งก็ต้องมาจับตากันดูต่อไปนะครับสำหรับมือถือรุ่นนี้ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆมากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย